Hello สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการเรียนการสอนออนไลน์ พบกับคุณครูแป้งค่ะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร คุณครูแป้งขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะ เราไปดูเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้กันดีกว่าค่ะเด็กๆ ไปกันเลย เด็กๆ คะ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้นะคะ คุณครูแป้งขอความร่วมมือเด็กๆ ค่ะ เด็กๆ เปิดในเล่ม English Exercise Book 2 นะคะ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ 46 และหน้าที่ 47 ดูไปพร้อมๆ กับคุณครูแป้งนะคะ วันนี้คุณครูแป้งจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง Vocabulary Family นะคะ สมาชิกในครอบครัวนั่นเองค่ะ เด็กๆ ไปดูคำศัพท์เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวกันนะคะ เด็กๆ ออกเสียงนะคะ สะกดคำไปพร้อมๆ กับคุณครูแป้งได้เลยค่ะ คำที่ใช้เรียกสมาชิกในครอบครัวนะคะ grandfather grandfather นะคะ แปลว่าคุณปู่หรือคุณตาค่ะ เด็กๆ สะกดพร้อมกันนะคะ G R A N D F A T H E R grandfather grandfather ต่อไปค่ะ grandmother grandmother แปลว่า คุณย่าหรือคุณยาย เด็กๆ สะกดพร้อมกันนะคะ G R A N D M O T H E R grandmother grandmother แปลว่า คุณย่าหรือคุณยาย ต่อไปนะคะเด็กๆ father father แปลว่า พ่อ เด็กๆ สะกดพร้อมกันนะคะ F A T H E R father father แปลว่าพ่อค่ะ ต่อไปนะคะ mother mother แปลว่า แม่ค่ะ เด็กๆ สะกดพร้อมกันนะคะ M O T H E R mother mother แปลว่า แม่ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ คำที่ใช้เรียกสมาชิกในครอบครัวและคนรู้จักค่ะ เด็กๆไปดูคำศัพท์กันนะคะ sister sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาว เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ S I S T E R sister sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวค่ะ ต่อไปนะคะ brother brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ B R O T H E R brother brother แปลว่าพี่ชายหรือน้องชาย ต่อไปค่ะเด็กๆ daughter daughter แปลว่าลูกสาว เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ D A U G H T E R daughter daughter แปลว่าลูกสาวค่ะ ต่อไปนะคะ son son แปลว่าลูกชาย เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ S O N son son แปลว่าลูกชายค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ uncle uncle แปลว่าลุง เด็กสะกดพร้อมกันนะคะ U N C L E uncle uncle แปลว่าลุงค่ะ ต่อไปค่ะ aunt aunt แปลว่าป้า เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ A U N T aunt aunt แปลว่าป้า ต่อไปค่ะเด็กๆ baby baby แปลว่าเด็กทารก เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ B A B Y baby baby แปลว่าเด็กทารกค่ะ ต่อไปนะคะ pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง เด็กสะกดพร้อมกันนะคะ P E T pet pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง ต่อไปค่ะเด็กๆ cousin cousin แปลว่าญาติ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ C O U S I N cousin cousin แปลว่าญาติค่ะ ต่อไปนะคะ friend friend แปลว่าเพื่อนนะคะ เด็กๆสะกดพร้อมกันนะคะ F R I E N D friend friend แปลว่าเพื่อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคำศัพท์ที่คุณครูแป้งนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การถามว่าเป็นใครนะคะ โดยการใช้ประโยค Who is this หรือ Who is that นะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้โครงสร้างประโยคนะคะ เด็กๆจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ this กับ that กันก่อนนะคะ This แปลว่านี่นะคะ ใช้แนะนำคนที่เรารู้จักใกล้ตัวค่ะ That นะคะ แปลว่าโน่นค่ะ ใช้แนะนำคนที่เรารู้จักไกลตัวค่ะ เด็กๆ คะ เราไปเรียนโครงสร้างประโยคกันค่ะ Who ตามด้วย is ตามด้วย this ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ Who ตามด้วย is ตามด้วย that ตามด้วยเครื่องหมาย question mark ค่ะ เด็กๆ คะ การตอบนะคะ สามารถตอบได้ 2 รูปแบบค่ะ เด็กๆ ไปดูการตอบในรูปแบบที่ 1 กันก่อนนะคะ This ตามด้วย is ตามด้วยชื่อจริง หรือชื่อนามสกุล หรือชื่อเล่น ตามด้วยจุด full stop ค่ะ That ตามด้วย is ตามด้วยชื่อจริง หรือชื่อนามสกุล หรือชื่อเล่น ตามด้วยจุด full stop ค่ะ ต่อไปการตอบในรูปแบบที่ 2 นะคะ This ตามด้วย is ตามด้วย my ตามด้วยความสัมพันธ์ ตามด้วยเครื่องหมายคอมมาค่ะ ตามด้วยชื่อจริง หรือชื่อเล่น ตามด้วยจุด full stop ค่ะ That ตามด้วย is ตามด้วย my ค่ะ ตามด้วยความสัมพันธ์ ตามด้วยเครื่องหมายคอมมาค่ะ ตามด้วยชื่อจริง หรือชื่อเล่น ตามด้วยจุด full stop ค่ะ อันนี้ก็คือโครงสร้างประโยคการถามนะคะ โดยการถาม who นะคะ และการตอบค่ะ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูแป้งมีตัวอย่างประโยคนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันค่ะ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ Who is this?
นี่คือใคร This is Tony. นี่คือโทนี่ Who is that? โน่นคือใคร That is my sister. โน่นคือพี่สาวของฉัน That is my sister Kathy. โน่นคือพี่สาวของฉัน ชื่อเคที่ เป็นยังไงกันบ้างคะ เนื้อหาการเรียนการสอนออนไลน์ของเราในวันนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆ คะ เราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆ เปิดไปหน้าที่ 48 นะคะ และหน้าที่ 49 ค่ะ เด็กๆ ดูที่ exercise 1 นะคะ อ่านคำศัพท์นะคะ และคัด ในส่วนของตรงนี้เด็กๆ สามารถทำเองได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูแป้งจะพาเด็กๆ ไปทำใน exercise 2 ค่ะ จงตอบคำถามต่อไปนี้ เด็กๆ ดูที่รูปภาพนะคะ เด็กๆ ดูข้อที่ 1 ค่ะ เด็กๆ ดูรูปภาพด้านซ้ายมือนะคะ Who is this? นะคะ นี่คือใครนะคะคำตอบนะคะก็คือคุณลุงนะคะ เราจะตอบได้ว่า This is my uncle นะคะ นี่คือลุงของฉัน ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะเด็กๆ เด็กๆ ดูจากรูปภาพนะคะ Who is that? โน่นคือใครนะคะคำตอบก็คือพ่อนะคะ เราจะตอบคำถามข้อนี้ได้ว่า That is my father นะคะ โน่นคือพ่อของฉัน เป็นยังไงบ้างคะ แบบฝึกหัดไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้ คุณครูแป้งก็มีแบบฝึกหัดให้เด็กๆได้ทำกันอีกเช่นเคยนะคะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่ 48 นะคะ และหน้าที่ 49 ค่ะ ในส่วนของหน้าที่ 48 นะคะ exercise 1 ค่ะเด็กๆ เป็นการอ่านคำศัพท์และเป็นการคัดค่ะ เด็กๆสามารถทำเองได้นะคะ ส่วนในหน้าที่ 49 ค่ะ exercise 2 นะคะ การบ้านของเด็กๆนะคะ จะอยู่ในข้อที่ 3 นะคะ ถึงข้อที่ 7 ค่ะ ส่วนข้อที่ 1 และข้อที่ 2 คุณครูแป้งพาเด็กๆทำไปแล้วนะคะ หากเด็กๆไม่ค่อยเข้าใจ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้เพื่อศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ และเด็กๆสามารถดูคลิปวิดีโอซ้ำได้ค่ะ ครั้งต่อไปคุณครูแป้งจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ขอให้เด็กๆติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูแป้งขอลาเด็กๆไปก่อนค่ะ ขอให้เด็กๆรักษาสุขภาพนะคะ ขอให้เด็กๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เด็กๆล้างมือบ่อยๆนะคะ See you next time ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย.